วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอินเดีย ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังหน้าพระอุโบสถ วัดไทยพุทธคยา รัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย ทรงบาตรพระสงฆ์ที่จำพรรษาณวัดแห่งนี้ และสามเณรนวกะบวชใหม่รวม 80 รูป ซึ่งเป็นบุคลากรจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ สถาบันการศึกษาจุฬาภรณ์ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ และปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระกุศล แด่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นับเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้เสด็จมายังแท่นพุทธภูมิ เพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศลครั้งนี้ ด้วยทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา อีกทั้งยังทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า โดยทรงมีส่วนร่วมเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสังเวชนียสถาน อันเป็นจุดกำเนิดของพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนา และเสด็จดับขันธปรินิพพาน จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรร้านของที่ระลึกลานโพ 935 ภายในวัดไทยพุทธคยา ที่มีของที่ระลึกรูปแบบศิลปกรรมทางพุทธศาสนา สำหรับคณะผู้แสวงบุญได้เข้าชมและเลือกบูชา ในแง่พุทธานุสติ อาทิ พระพุทธรูปพุทธลักษณะขนาดต่างๆ เหรียญที่ระลึกและใบโพฟอก สำหรับใบโพฟอกทางวัดไทยพุทธคยา มีความประสงค์ที่จะส่งเสริมให้กลุ่มแม่บ้านชาวอินเดียที่พักอาศัยบริเวณใกล้กับวัด ซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะยากจน มีรายได้เสริมอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่มาได้มีโอกาสนำใบโพกลับไปบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลและเกิดความปิติแก่ตนเองและครอบครัว เวลา 9:40 น.เสด็จไปยังพระอุโบสถวัดไทยพุทธคยา ทรงเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีอุปสมบทหมู่จำนวน 44 รูป ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ และปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระกุศล แด่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปี โดยมีพระอุปัชฌาย์จำนวน 5 รูปประกอบด้วย สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม และประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ พระธรรมปัญญาบดี เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถระสมาคมและเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคา พระธรรมโพธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา พระศรีโพธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินี ประเทศเนปาล การบวชนั้นนับเป็นอานิสงส์ทั้งแก่ตนเองแก่ผู้อื่น และเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และประโยชน์ทั้งหมดคือบุญหมายถึงความดี ฉะนั้นการบวชจึงเป็นการทำความดี เป็นประโยชน์เป็นความสุขแก่ทั้งตนเอง บิดามารดาและผู้อื่น การบวชจะได้ทำบุญกิริยาวัตถุ10ครบทุกประการ ตั้งแต่ทำทานรักษาศีล และภาวนาสวดมนต์ทำสมาธิ การอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยเหลือทำประโยชน์ให้ผู้อื่น รวมถึงได้ฟังธรรมและรับคำสั่งสอนธรรม อานิสงส์ยังรวมถึงการได้แบ่งปันความดีให้แก่ผู้อื่น การอนุโมทนาในความดีของผู้อื่น และการทำความดีให้ถูกต้องตามหลักธรรม ซึ่งหลังจากนี้ พระนวกะโพธิทั้ง 44 รูป จะได้เดินทางไปจาริกปฏิบัติธรรม ในดินแดนพุทธภูมิ ซึ่งถือเป็นบ่อเกิดแห่งบุญบารมี โดยจะเดินทางไปยัง4สังเวชนียสถาน คือ สถานที่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน เปรียบเสมือนตามรอยพระบาท พระศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพลังแห่งศรัทธา พร้อมกันนี้พระธรรมโพธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตอินเดียเนปาล เฝ้าถวายพระพุทธเมตตาองค์จำลอง แด่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการนี้ทรงปลูกต้นราชพฤกษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำชาติไทย ณ ลานหมอชีวกด้วย เวลา 10:30 น.เสด็จไปยังบริเวณหน้าอู่ข้าว เพื่อทรงปรุงอาหารถวายเป็นภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และพระนวกะโพธิ เมนูข้าวผัดสเปน ด้วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระประสงค์ให้พระสงฆ์ได้ฉันอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ถูกสุขอนามัย มีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ก่อนเสด็จกลับ ทรงประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์และพระนวกะโพธิ ณ หอฉันวัดไทยพุทธคยาด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน